ในบางครั้งหน้าตาหรือบุคลิกก็ไม่ได้เป็นตัวกำหนดในแค่ว่าเราเองจะมีคู่ครองเพราะว่าสไตล์การใช้ชีวิตหรือว่าหน้าทีการงานก็มีส่วนในการเลือกคู่ครองด้วยเหมือนกันนะครับ ไปรื้อมาี่ครับวันพยเอกของเรามาเยี่ยมบ้านต่างจังหวัดซึ่งวันๆพายเอกของเราก็ไม่ได้ทำอะไรเอาแต่เล่นมือถือทั้งวันจนทางด้านคุณลุงของมันเก็เดินเข้ามาถามนะครับว่าแกจะไม่ทำอะไรนอกจากเล่นมือถือเลยหรอพเอกของเราก็เลยทีต่ตอบไปนี่ครับว่าลุงจะให้ผมทำอะไรระก็แถวนี้มันไม่มีอะไรให้ทำเลยมีแต่ไปไร่ไปสวนใครจะอยากไปหรอครับว่าแต่มีที่ชาร์ตให้ผมชาร์จบ้างไหมครับพอดีสายชาร์จผมมันเสียนะครับของฉันมันชาร์จของแกไม่ได้หรอกมันเป็นรุ่นเก่าต้องไปซื้อใหม่ในเมืองนู่นแต่ว่าวันนี้ฉันคง ไปไม่ได้นะเพราะว่ามันเย็นมากแล้วผ้าอกของเราก็ออกลูกเซ็งอยู่นิดหนึ่งนะครับคุณลุงก็เลยได้บอกว่าข้าแกรีก็ไปยืมข้างบ้านสิเขาน่าจะมียูรอกเพราะว่าก็เป็นวัยรุ่นเหมือนแกทางด้านผ้เอกของเราก็เลยนั่งเล่นมือถือต่อได้สักพักหนึ่งแบตมันก็หมดผ้เอกของเราก็เลยรีบมาหาข้างบ้านจ้าเอกเป็นนางเอกของเราที่กําลังมาเก็บผ้าอยู่ผ้เอกของเราก็เลยได้ขอย,ยืมสายชาร์จนางเอกของเราก็เลยพาเข้ามาในบ้านเราก็ได้หาสายชาร์จให้กับผ้เอกของเราแต่ว่าระหว่างที่หาอยู่เธอเองก็ไม่ค่อยจะระวังตัวรเเออออกขงงา็มมีแบยู่นิดง หลังจากที่นังเอกของเราหาสายชาร์จได้สักพักหนึ่งเธอเองก็ได้จา้าเอเรียบร้อยก็เลยได้บอกกับรพเอกของเราว่าเอาโทรศัพท์มาสิเดี๋ยวฉันจะไปชาร์จให้เพราะว่าให้เอากลับไปชาร์จที่บ้านไม่ได้ฉันเองก็ต้องใช้เหมือนกันรพเอกของเราก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์ให้จากนั้นทั้งสองคนก็เลยมานั่งจิบชาด้วยกันระหว่างนั้นนังเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าเธอไปอยู่ที่ไหนหรอรพเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าผมอยู่ที่กรุงเทพครับแล้วอยู่ที่นั่นสนุกไหมอ๋อก็เลื่อยครับแต่ว่ามันก็คงจะสนุกกว่าอยู่ที่นี่ใช่่่ม้เเพพพราาะววแถนนีือ ก็ไปอยู่ที่ในเมืองหมดแล้วเหลือแค่ฉันคนเดียวบางทีก็รู้สึกน่าเบื่ออยู่เหมือนกันแล้วถ้าเบื่อทําไมพี่ไม่ย้ายไปอยู่กรุงเทพด้วยกันล่ะครับไปหาอะไรทําที่นู่นดีก็อยู่แถวนี้ไม่เห็นจะมีอะไรทําเลยจริงๆฉันเองก็อยากไปเหมือนกันแหละแต่ว่าก็ต้องอยู่ดูแลคุณพ่อจะปล่อยให้คุณพ่ออยู่คนเดียวได้ยังไงหลังจากทําทุกสุขดีกันเรียบร้อยทั้งสองคนก็เลยนั่งพูดคุยกันเล่นตามภาษาหนุ่มสาวนะครับรัตามาทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นพัยเอกของเรากลับมาถึงบ้านเรียบร้อยเหมือนเองก็นั่งกินข้าวอยู่ทางด้าาานนคุุณลลงกก็เเเยดิมบออขอร นี่ครับว่าพรุ่งนี้ไปซื้อชายชาติแต่เช้าลยนะเพราะว่าฉันจะต้องกลับมาดูแลสวนรพเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรผมไม่ต้องไปซื้อก็ได้ครับเดี๋ยวไปยืมพี่ข้างบ้านก็ได้ทางด้านคุณลุงได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดแกล้งหลานเป็นนิดนึงนี่ครับว่าแกชอบเขารึเปล่าเนี่ยทางด้านรพเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็รีบปฏิเสธเลยนี่ครับจากนั้นคุณลุงก็เลยได้บอกว่าแกชอบเขาไม่ได้นะเขามีแฟนแล้วแฟนเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่ในเมืองพ,อพ่อรพเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็แอบหน้าเสียเป็นนิดนึง,งนี่น,นอ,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 นอนนครับ ฉันลืมบอกแกไปเลยว่าวันนี้น้ําบ้านเรามันไม่ไหลจะต้องไปอาศัยข้างบ้านอีกแล้วแหละพ,พ่อพายเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็อารมณ์ดีขึ้นมานิดนึงเลยครับจากนั้นมันเองก็เลยรีบขอตัวไปอาบน้ําแล้วสักพักหนึ่งก็ได้มาถึงบ้านนางเอกของเราเรียบร้อยเปิดประตูออกมาจ้าเอกกับคุณพ่อนางเอกพายเอกของเราก็เลยได้บอกว่าผมขอใช้ห้องน้ําหน่อยละกันนะครับที่บ้านผมน้ําไม่ไหลอ๋อตามสบายเลยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดตรงนั้นได้เลยนะจากนั้นพายเอกของเราก็เลยได้ขอตัวอาบน้ําแต่ว่าระหว่างที่อาบอยู่นางเอกของเราก็เปิดประตูมาจ้าเอกซึ่ง,ง,นนงท ไม่เรียบร้อยทั้งคู่นี่ครับจากนั้นไะเอกของเราก็เลยได้ขอโทษและขอตัวกลับบ้านแต่ว่าก็ยังไม่ถึงบ้านพอระเอกของเราแอบ,บมาส่องอยู่ตรงหน้าต่างเช้าวันต่อมาระเอกของเรากเข้ามายืมสายชาร์จนังเอกเหมือนเดิมนี่ครับแต่ว่าก็รีบตั้งนานแม่งเอกของเราก็ไม่มีเสียงตอบรับมันเองก็เลยเดินหาทั่วบ้านแล้วก็ได้เจอเอกกบนังเอกของเราที่กําลังนอนกลางวันอยู่ซึ่งเธอเองก็ไม่ได้ระวังตัวแถมแต่งตัวก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อยระเอกของเราก็เลยมีอารมณ์ชั่ววูบพุ่งเข้ามาเปิดอันติไซนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะ อีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นนางเอกของเราก็ยืนล้างจานอยู่แล้วสักพักหนึ่งก็เป็นคุณลุงกับพระเอกของเราเดินเข้ามาทางด้านคุณพ่อนาง,ง,ง,งเอกของเราก็เลยเดินออกมาต้อนรับแล้วก็ได้ถามว่าวันนี้มีอะไรกันรอเปล่าทางด้านคุณลุงพระเอกของเราก็เลยด้บอกนี่ครับว,วันนี้เรามาดื่มด้วยกันหน่อยสิฉันได้เครื่องดื่มชันดีมาด้วยขวดหนึ่งทางด้านคุณพ่อนางเอกของเราก็เลยรีบเชิญคุณลุงพระเอกของเราเข้ามาในบ้านส่วนพระเอกของเราก็ยืนมองนางเอกของเราอยู่สักพักหนึ่งจากนั้นมันเองก็เลยด้บอกว่าผมขอโทษนะครับพี่นางเอกองงรรููโโมหย่นนนิดึะคับ ว่าทาขนาดนั้นยังมีหน้ามากล้าขอโทษอีกรอพี่จะไม่บอกเรื่องอวันกับใครใช่ไหมครับจะให้ฉันบอกใครได้ยังไงล่ะถ้าขืนบอกไมฉันต่างหากที่น้าอายหลังจากปูเสร็จนางเอกของเราก็จะล้างจานต่อแต่ว่าทางด้านพระเอกของเราก็เดินเข้ามากวนจนนางเอกของเราก็ออกลูกหมุดหงิดแล้วก็ดีบ่นให้ในี่ครับวันนายยังไม่สํานึกอีกรอเนี่ยจากนั้นเธอเองก็เลยพยายามจะเดินออกไปแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่ละความพยายามออกลูกตือจนนางเอกของเราก็ต้องใจอ่อนนาน่นเลยครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมาทางด้านพระเอกของเรา ก็เข้ามาหาหนางเอกเหมือนเดิมนะครับพอมาถึงทั้งสองคนก็จ้องหน้ากันอยู่ได้สักพักนึงนางเอกของเราก็เลยได้เชิญพระเอกของเราเข้ามาในบ้านจากนั้นก็เลยดีบอกว่าฉันเองก็คงปฏิเสธเธอไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็ทําให้ฉันรู้สึกดีหน่อยสินั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมาตาลุงสองคนก็เข้ามานั่งกินข้าวแล้วก็ได้ปรึกษาเรื่องการทําไร่ทําสวนด้วยกันส่วนทางด้านพระเอกของเราก็ตามคุณลุงมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอไปหาหนางเอกซึ่งนางเอกของเราก็มีแอบบ่นให้อยู่นิดน,น,นึงในเทุกวันเลยนะ และครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับ2วันต่อมาพระเอกของเราเริ่มหนักขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตอนดึกนางเอกกับคุณพ่อก็นอนหลับฝันดีทางด้านพระเอกของเราก็เดินเข้ามานีบ้านจนานางเอกของเราก็ได้ยินเสียงแปลกๆซึ่งเธอเองก็รู้ตัวแล้วก็หันมองไปจ้าเอกกับพระเอกของเราทางด้านพระเอกของเราพอเห็นนางเอกรุกขึ้นมามันเองก็เดินตรงเข้ามาเปิดอันติซึ่งนางเอกของเราก็พยายามปฏิเสธเพราะว่าเมื่อกลางวันก็เจอกันแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่ได้สนใจนะ่แนนะแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับ เช้าวันต่อมาทางด้านแฟนนางเอกของเราก็เข้ามาหาหนางเอกที่บ้านนด้แค่พอมาถึงก็ได้เก่าขอโทษนางเอกของเราที่มันเองเนี่ยไปทํางานในเมืองแล้วก็ไม่ได้มาหาหนางเอกของเราเลยซึ่งพอนางนเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ได้ด่าคุณแฟนไปนะครับว่าเธอคิดว่าฉันโง่หรอเธอมีแฟนอยู่ที่ในเมืองแล้วไม่ต้องมาชุมกับฉันเลยนะทางด้านคุณแฟนก็พยายามงอนแล้วขอคืนดีนางเอกของเราแต่ว่าเธอเองก็ใจแข็งนะครับก็ได้ไล่คุณแฟนไปจากนั้นคุณแฟนนางเอกของเราก็เลยที่ขอตัวกลับบ้านนางเอกของเราก็เลยยืนคิดอยู่สักพักหนึ่งพระเอกของเราก็เดินเข้ามา นางเอกของเราก็เลยหันไปบอกนะครับว่ายังไม่กลับอีกรอพระเอกของเราก็ยืนงงนะครับก็เลยไดีถามว่ามีเรื่องอะไรหรือครับนางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบกระชากแขนพระเอกของเราเข้ามานี่บ้านแล้วก็ได้เปิดอันติใส่พร้อมกับความโมโหซึ่งระหว่างนั้นพระเอกของเราก็พยายามถามนะครับว่ามีเรื่องอะไรแต่เธอเองไม่ได้ตอบน่ะแหละครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนึครับหลังจากกินเวลาส็จสาบเรียบร้อยทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้ถามพระเอกว่าเธออยู่กับฉันเธอมีความสุขไหมพระเอกของเราก็รีบตอบเลยนะครับว่ามีความสุขสิครับถ้ามีความสุข แล้วเธอจะอยู่ที่นี่กับฉันหรือเปล่าพายเอกของเราก็ไม่ได้ตอบนะครับนางเอกของเราก็เหมือนจะรู้แล้วเธอเองก็เลยที่บอกว่าถ้าเธอลาบากใจก็ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้นะจากนั้นพายเอกของเราก็เลยที่ขอตัวกลับบ้านนะครับ2วันต่อมาพายเอกของเราก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพรีบร้อยมันเองก็เข้ามาลาคุณพ่อในเอกของเราซึ่งระหว่างนั้นนางเอกของเราก็เดินออกมาเก็บผ้าอยู่ก็ได้หันไปจ้าเอกพายเอกของเราซึ่งเธอเองก็รู้สึกโมโหและก็น้อยใจตัวเองมากๆนะครับที่ไม่ว่าผู้ชายคนไหนเข้ามาในชีวิตก็ไม่เคยคิดจะจริงจังกับเธอส่วนทางด้านพายเอกของเราหลังจากลา คุณพ่อนางเอกเรียบร้อยมันเองก็เลยได้ขอตัวกลับกรุงเทพส่วนคุณพ่อนางเอกของเราก็เลยเดินกลับมาหาหนางเอกแล้วก็ได้บอกว่าชีวิตในเมืองมันน่าจะมีความสุขมากๆลูกไม่อยากไปกับเขาบ้างหรอนางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าหนูปล่อยให้คุณพ่ออยู่คนเดียวไม่ได้หรอกคะ่ะแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ